สวัสดีครับ ผมบอส Mitsubishi นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอย่างเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอนั่นคือ Triton นะครับ โมเดล 2023 นะครับ 4 ประตู หรือที่วัยรุ่นเขาเรียกกันว่า 4 ประตูเตี้ยนั่นเองนะครับ ไททันรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับ ถ้าสีขาวราคาจะอยู่ที่ 685,000 บาท จะมีสีดำ สีขาว สีเทา สีบรอนซ์นะ โอเค ทีนี้วันนี้ผมก็นำไททันตัวนี้4ประตูเตี้ยเนี่ยมาจัดโปรให้กับลูกค้านะครับ คือชุดแต่งรอบคันพร้อมแม็กนั่นเองนะ ชุดแต่งเนี้จะเป็นชุดแต่งของ S Sporty นะครับ ทีนี้ผมจะรีวิวให้ดูทีละจุดเลยดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า S Sporty เนี่ยทำอะไรกับด้านหน้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่เห็นเลยเนี่ยก็จะมีคิ้วตัว C นะครับ อันนี้เป็นแบบครอบสีดำนะครับ ก็เพิ่มความดุดันมากขึ้น รถเดิมๆมันจะเป็นสีโครเมียมเนาะ อันนี้มีสีดำเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นแบบครอบนะ ถัดลงมาก็สเกิร์ตด้านล่างครับ สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยเป็นของ S Sporty เหมือนกัน มันจะเป็นแบบสีดำด้านนะครับ สีขาวนะครับ โอเค แล้วก็มีสีแดง ตรงนี้มีเหมือนเป็นตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงหลอกเนาะ แดงดำขาวสวยครับ ที่ครอบกระจังหน้าจะเป็นสีดำแดงนะ อันนี้สีดำนี้สีแดงนะครับทำให้มันดูแลแบบตัดกันให้เข้ากับตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านข้างเนี่ยใส่ชุดแต่ง S Sporty ตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ มาดูที่เส้นสายกันก่อนเลย สติ๊กเกอร์ตรงนี้จะเป็นสีดำแดงประกอบด้วยตัวหนังสือสีขาวนะครับ ลูกค้าไม่เอาก็สามารถเลือกได้นะว่าไม่เอา แต่ถ้าลูกค้าจะเอาผมแถมให้ แล้วก็แม็กก็จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ ในส่วนของแม็กเนี่ย แม็กก็จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะ ก็เป็นลายยอดฮิตเลยแบบเวลนะ 5 ก้านสีดำนะครับ แม็กเรามีให้เลือกมากกว่า 20 ลายเลยนะครับ ขนาดยางเนี่ยผมว่าแก้มประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 245/45 R18 แค่นี้มันลงตัวแล้ว กระจกมองข้างเนี่ยก็จะมีที่ครอบแบบ S Sporty ถ้าอยากได้สีดำพร้อมเส้นสายสีแดงเนี่ยต้องเอา S Sporty นะครับ ถัดมาเนี่ยด้านบนตรงนู้นที่เห็นนะครับ จะเป็นที่ครอบเสาอากาศนะครับ สีดำแดงของ S Sporty เหมือนกันนะครับ ก็คือเก็บทุกจุดจริงๆนะครับ ในเรื่องของชุดแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นแบบครอบนะ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับ ด้านข้าง จะเป็นแบบครอบ จะเป็นสีขาว ตรงนี้เป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมเส้นสายสีแดงรอบคันเลยให้รับกับตัวด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มือจับนะครับ มาจากโรงงานจะเป็นสีดำแล้ว ไม่ต้องไปซื้อที่ครอบหรือทำสีเพิ่มเติมแล้วนะ มาจากโรงงานก็เป็นสีดำเลยนะครับ สัญลักษณ์ S Sporty Seat Design อันนี้โอเคนะ ดีเลย เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเขาไม่ได้มีมา สติกเกอร์ตรงนี้จะโล่งๆเลย อันนี้ติดมาให้แล้วนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นสปอยเลอร์สีดำนะครับ เป็นงานเสริมนะ เพิ่มเติมเข้าไปติดแค่กาวเฉยๆ S Sporty ตัวนี้ไม่มี roll bar แล้วนะ ตอนนี้ S Sporty ตัดแล้วนะครับ มีแค่สปอยเลอร์อย่างเดียว หลังคาก็จะประกอบไปด้วยด้านหน้าก็มีที่ครอบเสาอากาศแล้วก็มีสปอยเลอร์สีดำนะ เมื่อเปิดตรงนี้นะ ก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับ ตัวเก่าโฉมตัวเนี้ยที่ออกมาปีแรกๆมันจะเป็นสีโครเมียมมิตซูมอเตอร์ก็ทำสีมาให้จากโรงงานแล้ว ไม่ต้องไปหาซื้อที่ครอบ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ wrap สติกเกอร์ ไม่ต้องไปหาทำพ่นสีแล้วนะ มาจากโรงงานเป็นสีดำเลยนะครับ สเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำมีลวดลายเส้นสีแดงนะครับ จะหลดนี่เลยนะ มีสัญลักษณ์ S Sporty หรืออยากไปใส่เป็นกันชนหลังก็ได้นะ ถ้าใส่กันชนหลังจะเป็นยังไงผมก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็มาถึงท้ายคลิปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปท้ายคลิปกันอีกทีนึงนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมก็จะสรุปสั้นๆว่าชุดแต่งทั้งหมดและล้อเนี่ยที่ผมรีวิวไปทุกๆจุดเนี่ยผมแถมให้ทั้งหมดนะ หากลูกค้าท่านใดที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักเข้ามาที่ Line QR Code นี้ได้เลย ผมจะแปะไว้แถวนี้นะครับ แอดไลน์มาคุยกัน ขอรายละเอียดกันนะครับ หรือเบอร์โทรผม 0888477040 ผมบอสนะครับ ทักมาบอกว่าผมอยากใช้เงินออกรถเท่านี้มันผ่อนเท่าไหร่ แล้วถ้าผมใช้เงินออกรถเท่านี้มันผ่อนเท่าไหร่ ทักมาคุยกันแบบนี้ดีกว่านะ โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ